สวัสดีจ้ายายเนียนพากิน โอ้ อร่อย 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 โอ้โห มาม่าสุดแสนอร่อย นี่ อร่อยไหมล่ะ โอ้ ไม่เคยกินอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย โอ้โห อ้ำ โอ้ <laughs> มาม่า มาม่าแสนอร่อย ว้าว
มาม่ากับหัวกุ้งมังกร
<laughs> โอ้โห อร่อย สวัสดีจ้า วันนี้กินอะไรกันเนี่ย กินอะไรเนี่ยโอ้ยหลานชาย นี่เนี่ยสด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  อ้าม
อะไร
นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ว้า
หัวกุ้งมังกร
ว ว้าว โอ้ มาม่า กับ
เล็กเรื่องไฟหน่อย
โอ้
ก็เนี่ยเร่งแล้ว
สวัสดีจ้ายายเนียนพากิน มาม่า กับกุ้งมังกร ว้าวว้าวสวัสดี
โดนโทรศัพท์
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้กินมาม่ากัน มาม่า กับกุ้งมังกร ว้าว
แอบตักมาแล้วหนึ่งหัว
ว้าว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  นี่อร่อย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 
เมื่อไข่มาใส่
อร่อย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 
เดี๋ยวสิ นี่หัวกุ้งมังกร
อร่อยอร่อยอร่อยจ้า